สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาว ราศี กันนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2567 นี้นะคะ ซึ่งชาวราศีกันนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะคะ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ว้าวใบแรกนะคะ 10 เหรียญ อัศวิน of Swords Knight of Swords นะคะ อัศวินดาบ Page of Pentacles The Moon Page of Wands ว้าว หนึ่งถ้วย แปดถ้วย 9 เหรียญ การเงินของคุณบอกเลยว่าปังมากนะคะ ปังมากๆนะคะ ชาวราศีกันนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะ การเงินปังที่สุดเลยนะคะ ทั้ง 9 เหรียญทั้ง 10 เหรียญนะคะ นอกจากการเงินดีแล้วนะคะ ความรักก็ดีนะคะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ดูคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณมีความสุข กับ สิ่งที่คุณได้ลงมือทำไป ลงแรงทำไปนะคะ แล้วเงินของคุณนะคะ ออกดอกออกผล อย่างงดงามนะคะ ให้คุณได้เชยชมนะคะ คุณมีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้เห็นเงินในบัญชีของคุณเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขอดูไพ่ใหญ่ก่อนนะคะ ไพ่ใหญ่ก็จะมี The Moon นะคะ The Moon Judgment แล้วก็ The Emperor นะคะ คุณนะคะมีเรื่องวิตกกังวลนะคะ มีเรื่องเครียดนะคะ กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ แต่นะคะ ดูเหมือนว่าคุณ เข้าใจสัจธรรมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือน ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนบางท่านเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ The Emperor นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ต่างชาติแล้วก็หรือไม่ก็เป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ได้นะคะซึ่งอาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ คุณนะคะมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเลยทีเดียวนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตมากๆการเงินนะคะมั่นคงดีนะคะ ให้ตัวตนของคุณนะคะ10เหรียญ ความรักดีนะคะครอบครัวอบอุ่นพ่อแม่ลูกนะคะมีคุณปู่ด้วยหรือไม่ก็คุณตานะคะ มีน้องหมาด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็การเงินดีการเงินปังด้วยพวกคุณอยู่ด้วยกันแล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ การเงินของคุณพวกคุณนะคะสนับสนุนกันนะคะอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความร่ำรวยนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ อดีตที่ผ่านมา นะคะคุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องวิตกกังวลกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ เหมือนคุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะคุณรอคอยงาน คุณเครียดนะคะ ว่าคุณจะได้ไม่ได้การงานจะเป็นอย่างไรนะคะต่อไปในอนาคตการงานจะเป็นอย่างไรนะคะคุณกลุ้มอกกลุ้มใจมากๆเลยนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ Knight of Swords คุณนะคะต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ กับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะแบบคุณไม่เกรงกลัวใดๆเลยนะคะคุณไม่เกรงกลัว คุณไม่ยั่นเลยนะคะ คุณก้าวกระโดดคุณก้าวต่อไปนะคะ คุณทำต่อไปคุณทำงานของคุณต่อไปแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ คุณมุ่งไปข้างหน้ายังจุดหมายของคุณนะคะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งนะคะตำแหน่งปัญหา8ถ้วย คุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางนะคะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ออกจาก สิ่งที่ทำให้คุณเป็นกังวลนะคะคุณจะเดินหันหลังให้กับสิ่งนั้นนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะ10ถ้วยคุณจะได้เริ่มต้นนะคะชีวิตที่ดีที่สดใสที่มีแต่ความสุขนะคะ ความสุขเอ่อล้นเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะปัญหาจะคลี่คลายลงไปแล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีสตินะคะ อิทธิพลรอบข้าง 9 เหรียญ คุณมีความสุขมากๆ คุณมีความพึงพอใจมากๆกับตัวเองนะคะ คุณมีความพลาวกับตัวเองมากๆ คุณมีความชื่นชมยินดีกับตัวเองมากๆ ที่คุณประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะคะ คุณอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยมากๆนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ การเงินของคุณนะคะ บอกเลยว่า เป็นที่น่าพอใจของคุณมากๆ คุณมีความสุข คุณปลื้มใจนะคะ คุณ ปรีติมากๆนะคะ การเงินของคุณนะคะ ออกดอกออกผลอย่างงดงามเลยทีเดียว เงินในบัญชีของคุณเพิ่มพูนปังปังปังเลยนะคะ ธุรกิจของคุณดีนะคะ ร่ำรวยนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ คุณอยากมีการเงินที่ดีที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าเดิมนะคะ ให้อนาคตนะคะ 1ถ้วย คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีที่สดใส ที่มีแต่ความสุข ที่มีแต่ความรักมอบให้แก่กันนะคะ ความเมตตามอบให้แก่กันนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ คุณอยาก มีชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อย่างสวยงามนะคะ ที่ดีด้วยนะคะ บางคนบางท่านนะคะ เหมือนคุณ เข้าใจสัจธรรมนะคะ คุณจะเข้าใจสัจธรรมในชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณจะปลงมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจสิ่งแวดล้อม เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่สรุปนะคะ The Emperor ความสุขความสมบูรณ์นะคะ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ก็ได้ทำงานในตำแหน่งในระดับผู้จัดการได้เลยทีเดียวนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากๆ แล้วก็การเงินนะคะ บางคนบางท่านนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การต่างประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใต้สำรับ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เจ็ดไม้เท้า ความขยันขันแข็งนะคะ การต่อสู้กับอุปสรรค การทำงานหนักบากบั่นนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ The Devil คุณจะได้ทำงานที่คุณรักคุณชอบ ถึงจะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคุณนะคะก็ ยินดีที่จะทำนะคะ 7เหรียญนะคะ คุณจะได้เชยชมนะคะ จากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาลงทุนลงแรงมานะคะ คุณจะได้เชยชมการเงินของคุณนะคะ ที่ ออกดอกออกผลอย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ การงานของคุณก้าวกระโดดมากๆนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ขอให้คุณสู้ต่อไปก้าวต่อไปนะคะ The High Priestess บางคนบางท่านนะคะ จะกลับมาดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะ ทั้ง ทางกายทั้งทางใจ คุณจะกลับมาแต่งตัว คุณจะ ศึกษาหาความรู้ไปอบรมนะคะ มาประดับบารมีนะคะ มาแบบประดับตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่เก่งฉลาดรอบรู้ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางคนบางท่านนะคะ คุณจะศึกษาในเรื่องของธรรมะมากขึ้นนะคะ ยังไงขอให้คุณนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ กตัญญูกับผู้รู้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะคุ้มครองคุณ แล้วก็ในเมื่อคุณทำบุญนะคะ ขอให้คุณอุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง คุณด้วยนะคะ และท่านจะปกปักรักษาคุณตลอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกันในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สี่เหรียญ The Hierophant Ten of Cups The Star Five of Swords เหมือนที่ผ่านมานะคะ มีคนทำผิดต่อคุณ แล้วเขามาขอโทษขอโพยกับคุณนะคะ ให้คุณให้อภัยเขานะคะ The Empress The Fool ว้าว Two of Cups คุณปรารถนาที่จะมีรักที่ดี รักแท้ รักที่จริงใจนะคะ Eight of Wands เรามาดูไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ใหญ่จะมี The Star นะคะ The Hierophant Chariot The Empress The Fool 1 2 3 4 5 ใบเลยนะคะ ไพ่ใหญ่เป็นไพ่ที่ให้พลังงานที่สูงนะคะ มีความเป็นไปได้สูงนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณสามารถที่จะโมนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณได้นะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ และคุณ The Star นะคะ ไพ่ของการมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่า สิ่งที่อาจคุณคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่คุณมีความหวังว่าสักวันมันจะเป็นไปได้นะคะ The Chariot การเดินหน้า การต่อสู้ไปข้างหน้านะคะ การเดินไปข้างหน้าอย่าง ไม่เกรงกลัวใดๆนะคะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ The Empress การที่เป็นคนที่รักนะคะ ที่มีเมตตา เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ The Fool นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างมีความสุข คุณจะล้านลา คุณจะท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนนะคะ Four of Pentacles เหมือนตอนนี้คุณพยายามนะคะ พยายาม ที่จะมีความรัก พยายามที่จะทำรักให้ดีนะคะ เหมือนพยายามแล้วก็ ลูดลงนะคะ เหมือนคุณไต่ เหมือนคุณแบบ เหมือนเปรียบเสมือนเหรียญนะคะ คือความรักนะคะ ที่คุณไขว่คว้า ที่คุณต้องการ แล้วคุณเหมือนคุณตะเกียกตะกายขึ้นไปนะคะ แต่ คุณดูจากรอยนิ้วนะคะ เหมือนขึ้นไปแล้วขึ้นไปไม่ถึงสักทีแล้วก็ต้องลงมา ขึ้นไปไม่ถึงสักทีก็ต้องลูดลงมานะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ The Star ไพ่ของความหวัง หวังที่จะมีรักที่ดีที่สมหวังนะคะ Five of Swords อาจมีคนมาขอโทษของคุณก็ได้ แต่คุณยังไม่ให้อภัยเขานะคะ มีคนมาขอโทษคุณ แต่คุณยังไม่ให้อภัยเขาเลยนะคะ คุณใจแข็งเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ไพ่ The Hierophant ไพ่ของการที่มี จิตใจเมตตา จิตใจอ่อนโยนนะคะ ปรารถนาดี ให้อภัยนะคะ ในขณะนี้ปัจจุบันนี้นะคะ คุณ ให้อภัย คุณให้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ถือสาไม่ ก็คือ ให้อภัยในสิ่ง ที่เขาเคยทำผิดมา ทำผิดพลาดพลั้งไปนะคะ เมื่อเขามาขอโทษคุณ คุณก็ สามารถที่จะให้อภัยเขาเป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้นะคะ The Hierophant นะคะ คุณสามารถที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ให้ท่านช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของ ความรักที่ดีที่สมหวังก็ได้นะคะ คุณหรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ จะถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ ท่านนี้จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา ท่านนะคะจะช่วยเหลือคุณนะคะ ตำแหน่งของปัญหา The Empress ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้มีแต่ความรักความเมตตาต่อกัน นะคะ แล้วความรักของพวกคุณจะดีนะคะ ขอให้มีแต่ความให้อภัย ความรักที่ ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ความรักไร้ขีดจำกัดนะคะ และ จะทำให้คุณดูดีสง่างามมากๆเลยนะคะ อิทธิพลรอบข้าง The Fool คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเจอกับคนที่คุณรักนะคะ คนถูกใจ หรือไม่ก็คุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอย่างมีความสุข นะคะ เป็นอิสระ นะคะ มีความรักได้ไหม มีความรักได้ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่โฟกัสมาก ไม่จริงจังมากประมาณนี้นะคะ คุณก็อยากจะไปของคุณ อยากคบของคุณไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณเป็นแบบนี้ คุณเข้มแข็ง คุณ move on อย่างมีความสุขนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณอยากมีความรักที่ดีนะคะ คุณอยากมีคู่ที่ดี อยากมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น พ่อแม่ลูกนะคะ ให้อนาคต The Chariot ให้อนาคตของคุณนะคะบางคนบางท่านนะคะ พวกคุณอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ ต้องเดินทางไปเจอกันนะคะ ถึงจะได้เจอนะคะ ไพ่ The Chariot ไพ่ของนักรบ นักสู้นะคะ เจอปัญหาอุปสรรค แค่ไหนยังไงนะคะ ก็ต่อสู้ฝ่าฟันต่อไปเพื่อให้ความรักยังคงอยู่ เพื่อให้คนสองคนยังก้าวเดินไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างขลุกขลักบ้าง แต่ยังไงก็ ก้าวเดินต่อไป ด้วยกันต่อไปนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ คุณอยากมีความรักที่ดีนะคะ อยากเจอความรักที่ดี มีรักที่ดีที่แสนโรแมนติกให้แก่กันนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่เนื้อคู่นะคะ ไพ่ คนรักนะคะ สรุปนะคะ Eight of Wands คุณ ยังไงเดือนนี้คุณมีความสุขล้านลามากๆ ถึงแม้ว่า อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ แต่คุณ move on คุณกลับมาดูแลตัวเองนะคะ คุณ มาทำตัวเองให้ดูดีมีความสุขดีกว่า นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ คุณกลับมาสนใจตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ ไปเรียนรู้นะคะต่างๆนะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ตามที่ใจต้องการเลยนะคะ ดูคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่สมหวังนะคะ แต่ฉันก็อยู่โสดๆอย่างมีความสุขได้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ ใต้สำรับนะคะ ขอดูไพ่ใต้สำรับ Ten of Swords 10 ดาบ การโดนทิ่มโดนแทง การเจ็บ นะคะ เจ็บหนักเจ็บเจียนตาย แต่บางทีก็เหมือนคุณคิดไปเองนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ คิดไปเองจนทำให้ตัวเองเจ็บต้องเจ็บเองนะคะ ดาบมันยังไม่ปักคุณเลยนะคะ แต่คุณ คิดว่าคุณโดนทิ่มแทงแล้วนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณอย่าคิดมาก อย่ากังวลเกินไปนะคะ อย่ากังวลเกินเหตุ นะคะ เห็นไหมคะ ดูคุณกังวล เกินเหตุมากๆเลย มันก็เลยทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณได้เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรียนรู้กับตัวเองนะคะ เรียนรู้ว่าจะมีความสุขกับตัวเองแบบไหนยังไงนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ Six of Wands คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ Seven of Swords ไม่แน่ใจว่าคุณไปลักขโมย หัวใจใครมานะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ อาจจะโดนขโมยหัวใจ หรือไม่ก็เป็นคุณนั่นเองที่ไปขโมยหัวใจใครเข้ามานะคะ แต่คุณนะคะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ ถ้า มีปัญหาอะไรไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณคิดมากกุ้มอกกุ้มใจนะคะ ขอให้พูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะ ยาม เหมือนคุณคิดไปเองอ่ะ บางทีไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ คุณคิดไปเองนะคะ ฉะนั้นถ้ามีอะไรนะคะ ขอให้พวกคุณนะคะ หันหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะ เคลียร์ใจกันให้ดีนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Let go of control issue. Allow the situation to unfold. ขอให้สถานการณ์ที่เป็นไปนะคะดำเนินไปอย่างธรรมชาตินะคะ คุณไม่ต้องไปกะเกณฑ์ไม่ต้องไป คาดหวังอะไรมากนะคะ ขอให้สถานการณ์ดำเนินไปนะคะ ตามธรรมชาติของ เขาที่จะเป็นเลยนะคะ Retreat นะคะ เป็นเวลาที่คุณสองคนนะคะอยู่ด้วยกันนะคะ ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกเลยทีเดียวนะคะ อยู่ด้วยกันสองคนเรียนรู้กันไปนะคะ ไปเที่ยวไปฮันนีมูนกันนะคะ เติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ Financial and Career นะคะ อาจจะมีในเรื่องของงานนะคะ เรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นได้นะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินไหมนะคะ เรื่องงานไหม อยู่ห่างไกลกันไหม ทำงานที่คนละที่ไหมนะคะ ยังไงขอให้คุณอย่าคิดมาก อย่าคิดไปเอง มีอะไรนะคะ ให้คุยให้เคลียร์ใจกันนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีกันย์สมหวังในความรักสมหวังทุกอย่างทุกเรื่องเลย การเงินการงานความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ